โอเค
ฉันเรียบเรียงมันเป็นเพลงเพื่อมาให้เธอ เป็นความรู้สึกในใจ when I find her และไม่รู้ว่าทำไมมันห้ามหัวใจไม่ได้เลย เวลาฉันเข้าไปอยู่ใกล้ๆ when I beside you. Yeah, you know when I ride into my studio and I love you more than everything.
อ๋อ โอเค อืม สวัสดีทุกคนนะครับ โอเค เอา แป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่ เน็ตแม่งกังอ่ะไอ้ มันเป็นรูป Call of Duty วะ ตำแหน่งฉันเป็น Seeker อ๋อ จนวันนี้ โอเคติดอยู่นะ โอเคครับมาแล้วมาแล้ว ขึ้นลดระดับเครื่อง โอเค มาตรวจเช็คเอ้ยไอ้เชี่ยกูมีของไหมเนี่ย ให้กูอยู่บนรถทำไมวะ กูงงวะ วีดีเออพี่ได้ก็ อะไรวะ ทำไมมันไม่ใช้แชทอะทำไมมันชอบพิมพ์กันจังวะผมไม่ค่อยชอบเลย ได้ครับ อืม ยื่นให้ดู พอดีฉันเป็นคนขับรถส่งของ ไอ้เหี้ยจะให้กูบอกยังไงอะ รถบริษัทเหรอใช่ใช่ BW Daily Delivery ไปละ โชคดี ลัคกี้ อะไรวะแม่งจะจับกูเหรอ จับกูไม่ได้หรอก ทำไมรอบนี้เสียตังค์วะ ดูดิมีงานอะไรงานใหม่ไหม เบื่องานนี้ละ Oh my god อึ๊บ เลเวล7ทำได้ ช่างไม้เหรอช่างไม้ทำอะไรได้วะ ขุดน้ำมันเมื่อไหร่จะมีครับอยากทำขุดน้ำมันอะ มีแต่คนทำแล้วนะตอนนี้ได้มันได้รอบละ4,000เองอ่ะมัน nerf แล้วเนี่ย ตอนแรกผมได้รอบละ6,000เลยนะ My God โอเค I will number two สหัวกันทุกรายหน้าฉากมันเท่แต่ว่าเจ้าเล่ห์กันทุกราย โอเค เสื้อใดเดินโชว์มาเข้าเป็นสไตล์ พี่มีคนปั่นไหม มีครับดูเลยเนี่ยผมมีคลิปอยู่เนี่ยน่ะ
FC โลมาบาคิกตัวจริงเหยียดแหมเฮ้ยพี่อ่านมาดิผมจะออกกล้อง
<laughs> โอเคครับโอเคครับนี่อันนี้
เหยียดแหมมึงแลไว้ เหยียดแหมมึงแลไว้นะกูนี่ FC โลมาอะไรวะโลมาโอคอนเนอร์ตัวจริงเหยียดแหมมึงรู้จักกูมาเหยียดแหมกูนี่ไอสัตว์ริชาร์ดหนูเย็นในเฮียริชาร์ดหนูเย็นพวกมึงจำกูไว้นะไอสัตว์กูของจริงส่วนมึงเป็นได้แค่ของปลอมที่พวกมึงโง่อย่างนี้เพราะพวกมึงมีสมอง
โอเคครับโอเคครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมาแรปใส่ผมผมไม่ค่อยเข้าใจอ่ะไม่ค่อยทันคน อย่างฮา คุณเหรอครับคุณอันนี้ คุณ45อย่างฮาเลยโอ้มาเล่นกันได้ครับสนุกดี เล่นเป็น story เลยก็ได้นะสนุกดี เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งมีเรื่องกับตำรวจอ่ะกูจะหลุดเอ้ยอย่าทับรถกูสวยผ่านทัน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่น่าใช่นะโอ้ไม่ใช่แล้วครับผมว่าคุณนี่แหละ <laughs> ไม่เห็นอะไรครับไม่ใช่นะผมว่าคุณนี่แหละ เห็นอะไรครับตรงนั้นมีแค่สองคนเองนะไม่เห็นได้ไง อะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งดิฟเข้ามาเลย หลังเซิร์ฟรีทำงานช่างไฟกัน ครับผม สวัสดีครับผมด้วยนะครับอาเฮด ช่างไฟเหรอได้ได้เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวไปทำคลิปสอนด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเฉย ผมไม่ใช่คนใต้ครับ ใช่เหรอครับผมว่าใช่นะเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนใต้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเจอคนเล่น samp อะส่วนใหญ่เป็นคนใต้กันเต็มเลย เปิดโอแล้วนะ ส่วนใหญ่คนที่เล่น samp ผมเห็นเป็นคนใต้กันเต็มเลย ผมเป็นคนกรุงเทพครับโอเคครับเป็นคนกรุงเทพมาโดนเติบใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับหนุกนี้ครับไม่มาเล่นเหรอเนี่ยไม่เห็นชื่อเลยริชาร์ดเลยเนี่ยจำชื่อได้อยู่ ทำบุญเก้าวัด what the fuck สงครามเก้าทัพดีกว่าสงครามเก้าทัพเท่กว่าเยอะ ใครวะเนี่ย เลือกตั้งดีไหมใครอยากไปสส เลือกตั้งมันจะเอามาทำไมวะมันพัฒนาอะไรได้วะผมไม่เข้าใจวะ14วิ บอกแล้วไม่ใช่ผม ครับผมครับ แต่ไม่เป็นไรครับเจอก็ทักทายได้นะครับแต่อย่าเลื้อนใส่ผมแล้วกัน แค่นั้นเลย <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยตำรวจมึงจะไล่ตรวจทุกคนเลยเหรอวะ โอ้โหแม่งตรวจทุกคันอะ อ๋อนี่ใครวะไม่น่าใช่ แป๊บนึงนะ ขอให้โชคดีตอนที่เธออยากหวัง โอเค แจก My Snack สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ My Snack ดีวะ <laughs> My Snack My Snack เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ บลูเบอร์รี่ ข้างหน้านี่ โอเค โอ้ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษครับ พอดีผมไม่ได้มองถนนนะครับ อะไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เออมีแต่คนดีๆเว้ยปกติแม่งชนกันอย่างนี้มันด่าแล้วนะแล้วแม่งก็เอาชักปืนยิงเลยนะเลื้อนๆอ่ะ แค่ตอรอก็ครึ่งเมืองแล้วยังจะเปิดรับเพิ่มอีก <laughs> ก็ใช่ก็ใช่ ฮารุบิโซบิก ตำรวจเยอะจังอะ วันนี้เขาไปปล้นร้านกันเหรอวะตำรวจเยอะขนาดนี้ โอ้โหส่งหน้าบ้านตัวเองด้วยโอ้โหอย่างเหี้ยเลย ใครไปสั่งของเนี่ย กูไปสั่งของตอนไหนวะ ทำอะไรครับเนี่ย ชิลอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าต่อยดิ นี่ไม่ทำการทำงานกันเหรอเนี่ย ชิลกันเหรอไปชิลอ๋อโอเคโอเคทำงานก่อน โอ้โหแม่งมันรวยกันจังวะพวกรัสเซียมึงไม่ต้องทำงานกันแล้วมึงยืนอยู่เฉยอะ ฮะ ไงงานใหม่ไงมาใหม่สวัสดีครับมิก777จะเริ่มอยู่ มาใหม่ก็เล่นยังอ่ะเซิร์ฟเนี้ยมาลองเล่นดูครับเอานี่ครับคุณริชาร์ดเข้ามาแล้วนะครับผมต้องไปทักทายเขาหน่อยละ อ่ะ จอดรถขวางทางจังวะ คุยกับตำรวจนานจังวะ ฮะส่งในเนี้ยนะ อายุเท่าไหร่ครับอายุ17ครับ นี่มาเล่นด้วยกันดีครับเซิร์ฟเนี้ยหนุกดีนะ อยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟไหนไหม ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรละนอกจากทำงานเลยเนี่ย ไม่มีเซิร์ฟเล่นละ เล่นแต่เซิร์ฟนี้อย่างเดียวตอนเนี้ย บลูเบอร์รี่ โอเค ทำงานซ่อมไฟนี่ซื้อหมวก ID 64นะพี่โอเคครับขอบคุณครับ มันยังไม่อัพไม่ใช่เหรอเขามีแต่บันไดมาไม่ใช่เหรอ อยากให้เขาทำงานแบบมีงานใหม่อะงานขุดน้ำมันอะผม14นะพี่ครับผม อยากให้เขาแบบมีงานขุดน้ำมันมา นี่ยังไม่มีเลยอยากขุดน้ำมันบ้างอะ โอ้โหโคดาบิ ใส่หมวกอย่างนี้ใช่เลย ส่งบ้านตัวเองอีกแล้ว มาแล้วสมัครรอเลยผมสมัครแล้วแต่ไม่ได้ทำงานบักรอรี สมัครรอแล้วจะทำอะไรรอล่ะทีเนี้ย มันนานอะ โอ้โหไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่ได้ เออเดินไกลอีก พี่รอสมัครหลังรีดีกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวทำให้ดู งานนี้มัน nerf แล้วอะงานส่งของอะมันได้แค่รอบละ4,000เอง20กว่านาทีอะได้น้อยแล้ว อยู่แก๊งรัสเซียไม่ต้องทำอะไรก็รวยเอ้ย แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วได้ตังค์วันละแสนมาถ้าได้เข้าเลย โอ้โห <laughs> ชิลจัด ไม่เปิดเพลงยังต้าฟังกันเนี่ยอยู่ข้างบนใช่ไหมโอเค เฮียมันขึ้นเขาได้ที่ไหนรถคันเนี้ย แม่งเอ้ยโคตรรันทดเลยใครแม่งสั่งของอยู่บนเขาอะ เหยียบแทบไม่ขึ้น โอเค ไปส่งข้างหลังอีกอย่างไกลเลย มอร์แกนสวัสดีครับมอร์แกน เห็นเปิด เพลงยังต้าอยู่หน้าบ้านแก๊งอะไรวะแก๊งรัสเซียอยู่น่ะอย่างฮาเลยว่างขนาดไม่มีอะไรทำเลยเหรอวะ รวยกันเร็วจังวะ